แล้วผมถามว่าที่ขู่ผมเนี่ยผมไม่ทราบว่าใช่ฉลองตัวจริงหรือเปล่า แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ประมาณวันที่ 13 หรือ 14 กันยายน 254 ก็มีบุคคลคนหนึ่งก็โทรมาหาผมผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะฮะก็โทรบอกคนที่เจริญพูดคุยเนี่ยเป็นฉลองตัวจริงจนมาเมื่อวันที่ 22 นะครับเวลาช่วงเช้าก่อนเที่ยง ผมก็ได้ข่าวว่ามีจำเลยนะฮะจำเลยเนี่ยเข้าไปหาผู้บังคับบัญชาของผม นะครับ ไปสร้างเรื่องอันเป็นเท็จนะฮะผมพูดได้เลยว่าไปสร้างเรื่องเป็นเท็จนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาได้ย้ายผมจากพื้นที่อีกทีก็ตั้งกรรมการสอบสวน
เมื่อผมได้คุยกับคุณเจริญแล้วเนี่ย ผมก็ต้องบอกคุณเจริญว่าคุณเจริญมีอะไรพูดกับผมตรงๆได้นะ ผมนี่แฟร์นะผมรับฟังความเห็นทั้งสองข้างอะ ผมให้โอกาสคุณคุณมีอะไรคุณพูดกับผมตรงๆเลยมันเป็นยังไง ส่วนเรื่องที่ดินเนี่ยผมไม่รู้เรื่องหรอกว่าที่ดินเขาอยู่ตรงไหนเป็นยังไงผมไม่รู้เรื่องนะฮะผมไม่รู้เรื่องผมยืนยันว่าผมเข้ามาเนี่ย เข้ามาก็เกี่ยวเรื่องการทะเลาะวิวาทเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการย้ายคุณเจริญเนี่ยผมขอยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพียงแต่คำพูดผมพูดนะแต่ว่าผมไม่เคยปฏิบัติผมไม่ทำหรอกครับ ผมมีศักดิ์ศรีพอ
นี่นักข่าวเขาเล่าให้ฟังนะฮะตอนจบเนี่ยคุณฉลองก็เดินมาจับมือคุณเจริญแล้วก็คุยกันนะครับได้ยินบางช่วงว่าพี่เนี่ยไม่ได้กลั่นแกล้งหรือสั่งย้ายน้องนะ
ค่ะ มาดูการประชุมสภาผู้แทนราษฎร